RP A สิบสอง พร้อมแล้ววันนี้ มาพร้อมกิจกรรมโบนัสฉลองครบรอบปี ซื้อ Royal Pass เพื่อรับโบนัสรางวัลอย่างแน่นอน จ่ายเพียง สามร้อยหกสิบ UC และรับการอัปเกรดเป็น Elite Pass Plus มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ UC เหลือเวลาไม่มากแล้ว รีบไปดูตอนนี้เลย ซื้อ RP A สิบสอง ระดับใดก็ได้ตอนนี้ เพื่อรับรางวัลโบนัสเพิ่มเติมสำหรับรางวัลจะถูกสุ่มอัตโนมัติหลังจากซื้อ ซื้อ Elite Pass Level หนึ่งถึงห้าสิบ เพื่อลุ้นรับการอัปเกรดเป็น Elite Pass Plus มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ UC ซึ่งครอบคลุมเนื้อหา Elite Pass ทั้งหมด มาพร้อมกรอบรูป เต้นฉลองไก่ รูปปั้นของสะสม และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย นอกจากนี้คุณยังจะได้รับโบนัสคะแนน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกสัปดาห์อีกด้วย ซื้อจนครบทุกเลเวลและรับคืนสูงสุด เจ็ดร้อยยี่สิบ UC นอกจากนี้คุณยังมีโอกาสได้รับคูปองสุ่มกล่อง RP แบบ สิบ ครั้งคูณ สอง มูลค่า หนึ่งพันแปดสิบ UC คะแนน Royal Pass มูลค่า ห้าร้อย UC และการ์ดภารกิจคูณ สิบ มูลค่า สองร้อยห้าสิบ UC ซื้อและรับของรางวัลฟรี โปรโมชั่นที่คุณห้ามพลาดเด็ดขาด ซื้อ Elite Pass หนึ่งร้อย เลเวลแรก เพื่อรับโอกาส อัปเกรดเป็น Elite Pass Plus มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ UC คูปองสุ่มกล่อง RP แบบ สิบ ครั้งคะแนน Royal Pass การ์ดภารกิจและอื่นๆ ซื้อ Elite Pass Plus หนึ่งร้อย เลเวลแรก เพื่อลุ้นรับ คูปองสุ่มกล่อง RP แบบ สิบ ครั้งคูณ แปด มูลค่า สี่พันสามร้อยยี่สิบ UC ระยะเวลากิจกรรม สิบสอง เดือน สาม สองพันยี่สิบห้า ถึง สิบ เดือน ห้า สองพันยี่สิบห้า อยากได้ใช่ไหม ไม่ต้องรอแล้ว ซื้อ RP A สิบสอง ตอนนี้เลย รับรางวัลโบนัส